สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตข่าวสารการสู้รบกันระหว่างกองทัพยูเครนและกองทัพรัสเซียในพื้นที่ของ Siversk กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราพบว่ามีการต่อสู้กันอย่างหนัก ส่งผลให้กำลังรุกของกองทัพรัสเซียสูญเสียอย่างย่อยยับ ซึ่งยุทธวิธีการตั้งรับของยูเครนนั้นก็น่าศึกษาเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เรายังจะไปติดตามการสู้รบกันในพื้นที่ต่างๆ ว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้เราจะไปศึกษายุทธวิธีการรบของนักรบยูเครน จากทหารของกองพลจู่โจมภูเขาที่ 10 โดยพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงยุทธวิธีการตั้งรับที่ชาญฉลาด แม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กองทัพรัสเซียจะทำการโจมตีแนวตั้งรับของยูเครน ด้วยการส่งขบวนรถถังยานเกราะขนาดใหญ่เข้ามาโจมตีแนวตั้งรับ แต่ว่ายูเครนนั้นก็มีการป้องกันและการประสานงานการรบที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงแต่ยูเครนจะสามารถบดขยี้กองกำลังโจมตีของรัสเซียได้เท่านั้น แต่นี่ยังจะเป็นการกำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับวิธีการออกแบบการตั้งรับ และการซุ่มโจมตีที่มีประสิทธิภาพต่อไปของยูเครน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูเป้าหมายหลักของกองทัพรัสเซียในพื้นที่แห่งนี้กันก่อนนะครับ โดยปฏิบัติการรบของกองทัพรัสเซีย พวกเขาต้องการสร้างพื้นที่ควบคุมเหนือเมือง Siversk ซึ่งเป็นเมืองศูนย์กลางของการขนส่งกำลังบำรุงที่สำคัญสำหรับยูเครน และเป็นอุปสรรคเชิงกลยุทธ์ในการเข้าโจมตีเมืองไรมาน และเมืองสโรเวียนอีกด้วย อย่างไรก็ตามเมืองแห่งนี้ก็ได้รับประโยชน์จากแนวป้อมปราการตามธรรมชาติ ซึ่งรวมถึงป่าเซอร์เบียนสกี้ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการต้านทานการโจมตีของรัสเซีย ส่วนทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้มีแนวเนินเขาหลายแห่ง ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ช่วยให้ทหารยูเครนมีความได้เปรียบในแนวตั้งรับของตนเอง เพราะว่าตั้งอยู่บนที่สูง ต่อมาทางด้านล่างจะเป็นพื้นที่ของหมู่บ้านอิวาโนดาริปกาซึ่งทำหน้าที่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของยูเครน แม้ว่าตัวหมู่บ้านจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม แต่ว่าภูมิประเทศโดยรอบก็เป็นที่สูงพอสมควร พร้อมด้วยมีแม่น้ำสายเล็กๆ และมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ หลอมรวมกันกลายเป็นแนวกำแพงธรรมชาติที่น่าเกรงขามต่อการรุกคืบของกองทัพรัสเซีย บวกกับเป็นสถานที่ตั้งของกองพลจู่โจมภูเขาที่ 10 เอ็ดดี้ไวท์ของยูเครน ที่มีประสบการณ์การรบสูง ซึ่งปักหลักทำการตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้อีกด้วย เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูแผนบุกของกองทัพรัสเซียกันบ้างนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเอาชนะแนวตั้งรับของยูเครน กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีแบบหลายขั้นตอน ช่วงแรกกองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีอย่างแม่นยำหลายครั้ง ไปยังสถานที่ที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่ทางการทหารของยูเครน ใกล้กับเมืองสโลเวียน ด้วยขีปนาวุธแบบอิสกันเดอร์เอ็ม ต่อมาพวกเขาได้ระดมยิงปืนใหญ่สนามและระบบจรวดไหลลำกล้องเทอร์โมบาลิกแบบทอส 1A ไปยังสันเขาเหนือหมู่บ้านอีวานโนดาริปกาตรงจุดนี้รัสเซียยิงหลายระลอกมากเพื่อหวังจะให้แนวตั้งรับของยูเครนอ่อนแอลง และเมื่อกองทัพรัสเซียได้ใช้อาวุธระยะไกลยิงเข้าใส่แนวตั้งรับของยูเครนจนหนำใจพวกเขาจึงได้เริ่มการโจมตีขนาดใหญ่โดยใช้งานรถหุ้มเกราะจำนวนมากถึง 22 คันรวมไปถึงรถถัง 7 คันยานเกราะแบบ BMP จำนวน 13 คันและยานเกราะแบบ MTLB จำนวน 2 คันโดยมีทหารราบจู่โจมประมาณ 120 นายเข้าสนับสนุนการรุกกองทัพรัสเซียได้เคลื่อนพลออกจากหมู่บ้านเบเรสตูปซึ่งเป็นพื้นที่ในการเตรียมการโจมตีกลยุทธ์ของพวกเขาก็คือการรุกอย่างรวดเร็วไปตามเส้นทางจากเบเรสตูปมุ่งหน้าสู่อีวานโนดาริปการัสเซียคาดหวังว่าจะโจมตีและสามารถยึดฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์บนเนินเขาของยูเครนให้ได้อย่างรวดเร็วทหารของรัสเซียตัดสินใจเคลื่อนพลหลีกเลี่ยงบริเวณทุ่งโล่งเนื่องจากว่ามีกับดักระเบิดรถถังจำนวนมากและถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้กองทัพรัสเซียจะได้ระดมยิงที่ป้องกันของยูเครนอย่างหนักแต่เนื่องจากว่ายูเครนเตรียมตัวมาดีพวกเขาจึงไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ในสถานการณ์นี้ยูเครนสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียได้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ยอมกระตกกระตากปล่อยให้กองทัพรัสเซียเคลื่อนพลเข้ามาสู่โซนสังหารเสียก่อน ซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้ต้องบอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นซวยจัดเลยนะครับเพราะว่ายูเครนเลือกใช้โดรนแบบกามิกาเซ่โจมตีไปที่รถหุ้มเกราะของกองทัพรัสเซียพร้อมทางรถรบฐานราบของพวกเขาทำให้รถเกราะบางส่วนนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ต่อไปได้ฐานของรัสเซียจำเป็นต้องลงจากหลังม้าแต่ว่าทหารของยูเครนก็ได้ส่งโดรนหย่อนระเบิดเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อไล่ล่าทหารของรัสเซียที่ยังเหลือรอดจุดนี้ทำให้ทหารรัสเซียบางส่วนเริ่มบาดเจ็บและเริ่มเสียชีวิตอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็ยังคงมีรถถังและยานเกราะคันอื่นๆของกองทัพรัสเซียที่ไม่ได้ถูกทำลายพวกเขายังคงพยายามที่จะรุกเข้ามาใกล้แนวตั้งรับของยูเครนแต่ว่าชาวยูเครนก็ได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่สูงวางตำแหน่งจรวดต่อต้านรถถังแบบสตังหน้าพีที่ยูเครนผลิตเองทำการโจมตีรถถังและรถหุ้มเกราะของกองทัพรัสเซียที่กำลังรุกคืบเข้ามาจากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์เราจะได้เห็นว่ายูเครนนั้นทำการซุ่มโจมตีจากบริเวณทางปีกซ้ายทำให้รถถังและยานเกราะของกองทัพรัสเซียถูกทำลายไปทีละคันทีละคัน นอกจากนี้ทางฝั่งของยูเครนยังได้ใช้ปืนใหญ่สนามและโดรนแบบ FPV เข้าทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียที่เหลือส่งผลให้การรบในครั้งนี้กองทัพรัสเซียได้สูญเสียรถถังไปจำนวน 6 คันยานเกราะแบบ BMP จำนวน 9 คันและสามารถสังหารหรือว่าทำให้ทหารของรัสเซียบาดเจ็บได้เกือบครึ่ง จากความสำเร็จของยูเครนในครั้งนี้ มันก็เกิดขึ้นจากการวางแผน การซักซ้อมเตรียมการ การประสานงานการรบที่ดี พวกเขามีทั้งความอดทน และความใจเย็นมากพอ ที่จะรอให้ทหารรัสเซียส่วนใหญ่เข้าสู่โซนสังหาร หลังจากนั้นจึงทำการตอบโต้อย่างหนัก นับว่าเป็นการประสบผลสำเร็จอย่างงดงามสำหรับการขับไล่การโจมตีครั้งใหญ่ของกองทัพรัสเซียครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันในบริเวณของน้อยยอกและบริเวณของเมืองโตเลสกันบ้าง ในจุดนี้เพราะว่ากองทัพยูเครนสามารถเริ่มทำการโต้ตอบกลับกองทัพรัสเซียได้ดี มีทหารบางส่วนของกองทัพรัสเซียถูกจับเป็นเชลยศึก ยูเครนสามารถทำลายรถถังเต่างอยของกองทัพรัสเซียที่ได้จอดทิ้งร้างเอาไว้ได้จำนวน1คัน ทำลายยานเกราะได้1คัน นอกจากนี้ยังสามารถทำลายสิงห์มอเตอร์ไซค์ของกองทัพรัสเซียที่พยายามเคลื่อนไหวในพื้นที่ได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นแต่เพียงฉากหนึ่งของสงครามเท่านั้น เราพบว่ากองทัพรัสเซียยังคงสามารถรุกได้ดีในบริเวณพื้นที่ของเมืองโวเลดา และบริเวณพื้นที่ของเมืองโปคอฟ โดยรัสเซียพยายามที่จะรุกคืบยึดดินแดนของยูเครนให้ได้มากที่สุด ก่อนที่ฤดูโคลนตม และฤดูหนาวจะเดินทางมาถึง และเมื่อถึงเวลานั้น รูปแบบการรบก็จะเปลี่ยนมาเป็นการใช้อาวุธระยะไกลเข้ายิงโจมตีกันแทนครับ และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน ทหารราบก็เสียชีวิตไป 1,400 นาย ยานเกราะ 20 คัน รถขนส่งทางการทหาร 78 คัน รถถัง 10 คัน ปืนใหญ่สนาม 24 กระบอก และโดรนอีกจำนวน 42 ลำครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปแอดมินขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ช่วยเข้าไปกด Subscribe ช่องสำรองของแอดมินด้วยนะครับ โดยช่องนี้แอดมินจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวอาวุธ หรือว่าการจัดอันดับกองทัพประเทศต่างๆ และเนื้อหานั้นก็จะมีความแตกต่างจากช่องหลัก ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสารสงครามระหว่างประเทศครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ